อืม
แล้วก็นี่ก็ห้องห้องห้องนอน
อันนี้คือห้องนอนอ๋อเออ
ก็เป็นห้องเดิม
ง่ายๆดีง่ายๆดีนี่ครับ
เป็นห้องเดิมพอแค่เตียงกับเฟอร์นิเจอร์มาอย่างเดียว
เออ
นี่ก็เสื้อผ้าที่ยังที่ยังไม่ได้เอามาหมดนี่ก็คือแอร์มีน้องไทย
นี่นี่นี่เสื้อผ้าเตรียมไว้แล้ว
เสื้อผ้าเตรียมไว้แล้วครับที่จะมาใส่เตรียมไว้เรียบร้อย
ที่จะมาอ๋อ อืมอืมอืม
เตรียมไว้แล้ว
อืมแล้วอย่างนี้ลองนอนยัง
นอนกลางวันไปหนนึงรู้สึกหลับไปยี่สิบนาทีนอนกลางวันได้
นอนกลับมันได้ เออ
นะครับ
เออ แล้วที่ถ้ามานอนทำเนียบเนี่ยภรรยาภรรยาจะต้องบ่นนะ
สืบทราบได้ไม่เป็นไรหรอก
แล้วแต่ว่าจะไม่เอาภรรยาครอบครัวมานอนไม่
ไม่มาแล้วครับไม่มาแล้วครับไม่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 มาแล้วครับผมมาผมมาผมก็มา
ไม่นะเออมันเป็น เออฮะ
สองวันสามวันต่ออาทิตย์อะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
ใช่
นะครับ
ครับเออฮะเออฮะ อืม
อันนี้ก็ยังไม่เพิ่มนั่นยังไม่มี
อืม
อ่อนมีลิ้นชักเลยดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ อืม อาบน้ำอาบน้ำก็ในนี้
ห้องน้ำ อ๋อนี่ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำเออ
เมื่อกี้น้ำรั่วนี่รั่วอยู่หรือเปล่านี่เห็นรั่วอยู่เลยนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยรั่วยั่วจากตรงนี้เนี่ย
<laughs> รั่วอยู่ <laughs> ทำไมมันมันเก่าแล้วมั้ง
เห็นไหม แล้วแล้วผ้าเช็ดเท้าก็ยังไม่มีตรงนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ไม่ work สำหรับนายก
ยังยังยัง ยังไม่ homey พอยังไม่ยังไม่ ready เท่าไหร่
ใช่
นี่คุณรั่วมันเนี่ยเนี่ยรั่วมันเนี่ยเห็นไหมมาแล้วเห็นไหม
แสดงว่าตึกเก่าแล้วแล้วระบบ
เก่าครับก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรทุกอย่างทุกอย่าง
เหมือนเดิมหมดใช่ไหม
เหมือนเดิมที่ที่ที่พลเอกประยุทธ์อยู่หมดไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่จิ้งเจอนายกที่เคยดูแลบ้านช่องเนี่ยนะ
คุยนอกกรอบกับสุทธิชัย หยุ่น ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่ม สี่ มกราคมนี้ทางไทยพีบีเอส
เตรียมตัวรอได้เลยผมจะไปคุย ถึงที่